สูงกัน
อีกสองหนุ่ม วันก่อนเจอกันหน้าลิฟต์วันนี้
ครับผม
เห็นไหมว่ามาอยู่ใน 30 หนุ่มหล่อกับ MI อ่ะแนะนำตัวกับแฟนๆอีกรอบนึงหน่อย
ใช่ครับ สวัสดีครับ MI 21ครับ มิวกลีกยมณีครับผม
อืม
MI 09ครับตานุอนุชาศรีพลเรือนครับ
อ่า คู่นี้สนิทสนมกันแค่ไหนยังไงคะ
ไม่อยากสนิทคุยกันไม่รู้เรื่อง
เออ
<laughs>
คนหนึ่งไร้สาระคนหนึ่งอะไรแรปเปอร์
ใช่ครับผม
เออ
ก็พากันเหลวเปลวไปเรื่อยๆฮะเราเล่นน้องน่ารักครับน้องน่ารักน้องน่ารัก
ใช่ครับ
วันนั้นที่คุยกันได้ข่าวต้องไปแต่งจังหวะแรปเพิ่มเพื่อที่จะเอาไว้ enjoy กับเพื่อนๆในกองเหรอคะ
เอาแล้วไง
เอาแล้วงานเข้าละ
เอาแล้วไง ไหนโชว์เป็นหนึ่งสัก
งานเข้าละ
step ดิโชว์หนึ่ง step
เออวันนี้ก็โชว์นะจำได้ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะวันนี้มีโชว์อีกปะ
มีครับผม
อ่า
อ่ะมา
โยแล้วความรักคืออะไร เขาบอกรักกันภาษาอังกฤษภาษาไทย แต่ที่มีอยู่อันแน่นอนภาษาใจ แต่ถ้าผมรักคุณต้องรับทันสถานใด อย่าสะกดให้ฟังนะ LOVE อย่าอยู่ในสายตา now you see me แอบรักมาตั้งนานเป็นเดือนเป็นปีความรักมันล้นเอ่อขั้นใจเต็มที่
เออ
เฮ้ย
อ่ะแล้วต่อค่ะ
ปล่อยผมอยู่อย่างนี้แหละครับ
<laughs>
เอาความรู้สึกดีกว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเข้ากองมาแรกแล้วอะไรเงี้ย
เอาง่ายคือรู้สึกอบอุ่นเนาะคือไม่มีคำว่าแข่งขันเลยครับแต่ว่าเรื่องเงินรางวัลก็สู้ตายเหมือนกัน
ครับผม
หยอกหยอกก็รักกันดีครับก็ต่างกันต่างช่วยเหลือกันนะ
ครับผม
support ซึ่งกันและกันเพราะว่าล่าสุดเมื่อตอนกลางวันอ่ะมันมีการเขาเรียกว่าแข่งขันในการถ่ายแบบ
ใช่ครับ ใช
เนาะ challenge ก็คือภายใน2นาทีเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าต้อง
่
pose เองเนาะแล้วก็ควบคุมเวลาเองซึ่งพี่ๆเขาเนี่ยก็พยายามเหมือน
ใช่ครับผม ใช่
support เราโดยการที่ดูเวลาให้ดู pose ให้ว่าแบบควรปรับตรงไหนแก้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็รักกันดีใช่
ใช่ ใช่ครับMI ไม่ใช่การประกวดครับ แต่ MI คือครอบครัวครับ
อ่
ใช่
นี่
ถ้าอัดฉีดไม่มากพอนะครับ
า
เฮ้ยเฮ้ย
เตรียม
มันเจอน้องชายที่พัดภาคครับผม
อ่าเตรียมแคมเปญไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อุ้ยเอาง่ายๆคือคำว่า MI มีเซอร์ไพรส์ตลอดเรา
ค่ะ
ใช่ครับผม
ไม่สามารถเตรียมตัวได้เลย
ใช่ถูกต้อง
อ่า
ใช่ครับ
ครับผม
เตรียมมา100อาจจะเหลือแค่ 10% ก็เป็นได้
ใช่
ใช่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้
อยู่ดีตอนสัมภาษณ์ตอนนี้เดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์ประกาศขึ้นมาก็ได้นะครับ
ใช่ครับถูกต้องเฮ้ยได้
เหมือนอย่างที่เราให้ฟังเมื่อตอนกลางวันชนะแคมเปญไหมคะ
ชนะใจตัวเองครับ
<laughs> เอ้าแต่ทีมผมชนะครับผมทีม 4
นี่ไงเป็นไง
อ๋อ
ชนะแบบ group shot ครับผม
อ่
อ่
ใช
า
อ๋
่
า
อทีมผมมีครับ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ฝากเนาะฝากให้หลายๆคนต้องติดตามเราในแต่ละรอบเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยหลายๆคนจะติดตามหนุ่มใหม่ๆเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ก็ต้องฝากติดตามเนาะเวทีระดับประเทศไม่ใช่ระดับโลกเลยเนาะเวที Mr.
ใช่ถูกต้อง
International Thailand นะครับก็ปี 2024 ละแล้วก็ติดตามนะครับแคมเปญต่างๆเนี่ยจะไล่มาเรื่อยๆแน่นอนติดตามทางแฟนเพจ MI Thailand ปี 2024 ก็ได้เนาะกิจกรรมของเรานี่มีค่อนข้างหลากหลายเนาะแล้วก็บอกเลยว่ามีความท้าทายให้กับหนุ่มๆมากๆหนึ่งแหละต้องวัดความมั่นใจเนาะในมั่นใจใน body ตัวเองมั่นใจในทักษะเนาะแล้วก็รวมถึงกลยุทธ์ในการวางแผนในการเอาง่ายๆคือในการตอบคำถามต่างๆด้วยเนาะเพราะบางครั้งสื่อตอบถามคำถามมาเนี่ยเราก็ต้อง
ถูกต้องครับผม ใช่
คิดแล้วว่าเราจะตอบใน way ไหนดี
ใช่ครับ
ใช่ครับไป
For me, for international fan, please support us, Mr. International Thailand. This year, we just call like we have full confidence, and I'm sure that we will show our full potential to you guys. Please support us. Okay? Fighting. <laughs>
ค่ะ
พยักหน้าเฉยๆนะผมฟังไม่รู้เรื่อง
เนี่ย
อ่ะแม่เริ่มเลยค่ะ
ชนะแปดไทยแลนด์ค่ะ
เจ้าข่าวซีด
นี่อ่ะ
โอ้ยสองหนุ่มหล่อมาก
สวัสดีคร
สวัสดี
ยัง
ับ
ครับ
ไงคะเข้าถือว่าเข้ากองวันแรกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ
สนุกตื่นเต้นประทับใจทุกอย่างไม่มีผิดหวังอย่างที่คาดหวังทุกอย่างเลย
ค่ะ อ่า
ใช่ครับผมเรียกว่าเกินความประทับใจเลยแบบว่ามันเอ่อล้นเพราะว่าแค่วันแรกก็ชนะแคมเปญเลยครับผม
อืม ค่ะ โอ้โห
เฮ้ยนี่ขิงหรือเปล่า
ขิงเลยขิงเลย
ขิงเลย
คุณขิงอีก
นี่
มาทั้งสวน
แล้วนะ
ค่ะขิงค่ะตะไคร้เลยก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวทำความรู้จักกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
แม่ให้เขาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ครับสวัสดีครับกอล์ฟ MI 26สรันเปลืองประโยชน์ครับ
ครับผมเพชรนะครับผม MI 22เพชรตะวันธราดลรัตนากรครับ
ค่ะ น้องกอล์ฟเป็นยังไงบ้างเจอเพื่อนทั้ง 29 คนคะ
จริงๆเราเจอกันมาก่อนหน้านี้2วันแล้วก็คือวันที่มีโปโลน้ำกับวันที่จับเบอร์จริงๆ2วันนั้นเนี่ยค่อนข้างตอนแรกเนี่ยยังแข่งกันอยู่ยังไม่ค่อยรู้จักกันแ
อืม อืม
อืม
ต่หลังจากเล่นโปโลน้ำเนี่ยรู้สึกสนิทกับเพื่อนมากขึ้นเยอะมาก
อืม
ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงได้แบบได้สัมผัสได้กอดกันได้จับมือกันอะไรเงี้ย
อืม
มันรู้สึกทำให้เราสนิทกันมากขึ้น
อืม
อืม
ใช่ของเพชรก็ตอนแรกอ่ะเพชรอะกลัวว่าเพชรอะจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่มันจะมีเรื่องของ road to การไลฟ์กับเพจต่างๆมาก่อนแต่ว่าเพชรอ่ะด้วยความที่ไม่เคยมาไลฟ์เลยแต่ว่าเราอ่ะก็ทำคอนเทนต์อยู่อย่างนี้เราคิดว่าเฮ้ยเพื่อนๆจะเข้ากับเราได้ไหมวะจะมีเพื่อนไหมนะแต่ว่าพอหลังจากที่พี่หมอบอกเลยว่าหลังจากที่เราได้เล่นโปโลน้ำกันเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหม
ตอนนั้นแหละทุกอย่างมันกำแพงมันพังทลายหมดเลยครับมัน
มันพังเพราะ
ค่ะ
พังหมดเลย
ว่าโดนลูกบอลอัดใส่ทุกอย่างไป
<laughs> แล้วพี่อยู่ทีมเดียวผมด้วยนะ
ใช่
เออ
อ่า
แพ้เหมือนกัน
แพ้เหมือนกัน
ค่ะ ต้องบอกว่าคุณกอล์ฟก็คือเป็นคุณหมอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอด้านไหนยังไงคะ
เป็นหมอความงามครับก็คือทำงานที่ทำให้คนสวยขึ้นให้มีความสุขมากขึ้นมั่นใจในตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อืม อืม เอาทักษะเรื่องของการเป็นคุณหมอมาใช้ในการประกวดยังไงบ้าง
หนึ่งคือเราพอเรามีความรู้เรื่องสุขภาพเนี่ยเราดูแลตัวเองดีขึ้นทำให้แบบเรามีความสนใจในการออกกำลังกายมากขึ้น
อืม
จนพัฒนาตัวเองจนมาที่อยู่ในจุดนี้ได้ซึ่งแบบมันเป็นความภาคภูมิใจนะเวลาที่แบบเราทำรูปร่างตัวเองให้มันดีได้อย่างเงี้ย
อืม น้องเพชรล่ะคะ น้องเพชรทำอะไรอยู่บ้าง
ครับ ก็เพชรเป็นพิธีกรนะครับเป็นพิธีกรอีเวนต์แล้วก็พิธีกรรายการทีวี
อ่า
นะครับก็จริงๆถามว่าตรงสายไหมอาจจะตรงสายถ้าเข้ารอบลึกๆเพราะอาจจะได้พูดได้โชว์ speed หน่อยแต่ว่า
อืม
ก่อนที่จะเข้าไปอ่ะเราก็ต้องทำแบบ total หรือองค์รวมของการประกวดอ่ะให้มันดี
อ่า
ตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นแหละคือ challenge ที่เพชรเนี่ยอยากจะมาหาตรงนี้เพราะว่า อ่อนมากพูดตรงๆครับพี่อ่อนจริงๆ
อืม อ่ะไหนลองหน่อยนะฮะลองเชิญชวนคุณผู้ชมเนี่ยให้มาดู MI นะฮะกับการประกวดในทุกๆรอบ
ครับผมในแต่ละวันนะครับของการประกวด Mr. International Thailand นะครับก็จะมีการไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับอยู่แล้วนะฮะก็ฝากเข้าไปติดตามกดไลค์นะครับผมแล้วก็เข้าไปกดแชร์ด้วยละกันเนาะต่อการไลฟ์แล้วก็การถ่ายทอดสดนะครับผมในการทำแคมเปญของเรานะครับทุกๆแคมเปญเนี่ยนะฮะจะมีแต่ความตื่นเต้นนะฮะแล้วก็จะมีแต่ความร้อนแรง จะมีแต่ความวาบหวิว แล้วก็จะมีแต่ความเท่แบบที่เราถ่ายทำให้อยู่กันถึงทุกวันนี้นะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยละกัน Mr. International Thailand ครับ
นะฮะเอาไมค์ไปเลยค่ะนะฮะไปเดินสัมภาษณ์ต่อเลยนะคะควรเลยค่ะนะอ่ะคุณหมอขอ
ครับผม ครับผม <laughs>
ครับผม
คะแนนหน่อยหรือว่าฝากคนเข้าด้อมหน่อยค่ะ
ก็ใคร รู้สึกประทับใจหรือเอ็นดูอะไรนะครับ ก็ฝากรบกวนติดตาม IG นะครับ sarundoct สลันด็อกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากเข้ามาติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดก็ฝากเข้าด้อมหมอกอฟด้วยนะครับ
น้องเพชรล่ะ
ผมเองก็อยู่ในด้อมพี่เขานะ
อ๋อคุณอยู่ในด้อมเขาด้วย
คุณเป็นสาย
ลุ้นทำหน้าฟรี
เอาส
<laughs> ครับผม ครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม
ิ
IG ของเพชรนะครับ petchtawan_ เพชรตะวันครับ
นะฮะกราบขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากครั
ขอบพระคุณครับขอบคุณ
ะ
บฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฝากพี่หมอกับเพชรด้วยนะ
นี่คู่นี้เป็น buddy กันบ้าหรือว่า
เป็นบัดดี้กันนอนห้องเดียวกัน
นอนห้องเดียวกัน
อ๋อจับแล้วจับห้อง
นอนห้องเดียวกัน
จับห้องแล้ว
แล้ว เอาสิเจอกันนะคะ น้องแม็กมา
แม่เข้าเลยแม่
เอาดิฉันเข้าอีกเหรอ
พาเขาหน่อยเร็วแม่
อ่ะ สัมภาษณ์ใครทอนหรือว่าน้อง
ด้วยกันด้วยกันด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวขโมยซีนน้อง
อ่า
อ่ะแม็กแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ MI 29ครับแม็กซ์ลันครับผม
วันนี้ยังไงบ้างเตรียมความพร้อมมายังไงบ้างคะ
ความพร้อมนะครับ ไม่ว่าสภาพจิตใจสภาพกายนี่คือเตรียมพร้อมสำหรับMI Thailand ปีนี้แน่นอนครับ คุณตาบอกว่า MI เนี่ยลงน้ำเยอะด้วยปีนี้ฉ่ำแน่นอนครับฝากติดตามไว้ด้วยครับ
29 คนกลัวใครเป็นพิเศษคะ
กลัวใครเป็นพิเศษเหรอครับ กลัวพี่มาแล้วกันครับ
เอาสิยังไงอ่ะ
พัฒนาการเขาดีมาก แล้วก็เขามีความ
ค่ะ
active ในตัวเองสูง
อืม
วันหนึ่งอะเขามีพลังเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ
อืม
การแบบต่อหน้ากล้องหรือว่าต่อหน้าสื่ออย่างเงี้ยเขาแบบ energy เต็มร้อยฮะก็ค่อนข้างกลัวเขาเลย กลัวพี่มาร์ทนะ
แล้วเราคิดว่าเราจะชนะแคมเปญไหนคะ
ที่ผ่านมาโพเอ็มก็โอเคอยู่นะ ก็ถือว่าแบบก็ผ่านอยู่ในสายตาของ เพจหลายเพจก็ติดโพติดหลายโพอยู่ครับ
อืม นี่นะฮะก็อยากจะให้เชิญชวนคนเข้าด้อมหน่อยค่ะน้องแม็ก
ฝากด้อมด้วยนะครับด้อมแม็กครับผมตรงตัวเลยง่ายๆครับผมไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยด้อมแม็กครับผมหรือว่าช่องทางการติดต่อใช่ไหมครับ
ในด้อมมีอะไรบ้างในด้อมมีอะไรบ้างคะ
มีแอดมินคือพี่พศครับ
อ่า
<laughs> แล้วก็มีคนที่ติดตามด้วยฮะแล้วก็แบบที่สนใจตัวแม็กมีรูปภาพที่แบบแม็กอัปเดตแต่ละวันฮะ
อืม
ในการเข้ากองแต่ละวันคือพัฒนาการของแม็กติดตามได้ที่ด้อมแม็กครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม
นะฉันจำได้
คุยเลย
ทุกคนค่ะ Popular Vote ค่ะป๊อปพลังบวกค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไงบ้างคะวันนี้ความรู้สึก
ความรู้สึกคือสนุกนะครับ
อืม
กิจกรรมกองประกวดแน่นมาก
ค่ะ
แต่ก็รู้สึกสนุกเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมครั้งเดียวที่เรามีโอกาสจะได้ทำครับ เราก็อยากทำให้มันเต็มที่เอาพลังบวกมาใช้
เอาพละ
แล้วก็ เรามีแฟนคลับด้วยเนาะให้เขามาเชียร์เรามาดูทุกกิจกรรม
ค่ะ อ่า
เลยรู้สึกว่ามีกำลังใจในการ ทำกิจกรรมในทุก challenge เลย แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเราต่อเนาะ
อืม ค่ะเอาพลังบวกอะไรมาปลุกเพื่อนหรือว่าเอาพลังบวกอะไรมาสาดใส่เพื่อนบ้างคะ
พลังบวกนะตอนนี้ครับ
อ่า
ผมมีรอยยิ้มให้ทุกคน แล้วก็ใส่ใจทุกคน
อืม
แล้วไม่ใช่แค่ตัวผมคนเดียวผมมาพร้อมกับ FC หัวใจสีเขียว
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ไหนหรือว่าใครโพสต์เนี่ยก็จะมี
ค่ะ
FC เรานางฟ้าเราผมเรียกว่านางฟ้านะครับ
อ่า
เข้ามาให้กำลังใจทุกคน
ค่ะนางฟ้าส่งหัวใจสีเขียวมา
ซึ่งเป็น มาให้พลังบวกให้กำลังใจทุกคน
ค่ะ
มันสร้างสังคมดีๆ
อืม
ในการประกวดครับ
ค่ะ
ดีกว่าประกวดที่แบบเป็น toxic หรือเป็นอะไร เรามีแต่รอยยิ้มมีพลังบวกให้ดีกว่า
อืม ถามที่มาของหัวใจสีเขียวหน่อยทำไมถึงเป็นหัวใจสีเขียวเพราะอะไรคะ
ผมชอบสีเขียวพอผมชอบสีเขียวปุ๊บทุกคนก็เลย
อ่า
เวลาที่อยู่ในไลฟ์เขาจะส่งหัวใจสีเขียวมาให้
อืม อ
แต่จืริงๆแล้วอะ
ม
ผมไปดูพระที่จะไปออกรถนะครับ
ค่ะ
แม่แม่ไปดูหมอมาก่อนพระบอกว่ารถออกได้ทุกสียกเว้นสีเขียวเพราะว่าสีเขียวเป็นกาลกินี
อ้าว อ้าวแต่หัวใจสีเขียว
แต่ เราชอบไปแล้วไงก็คือไม่เป็นไร
อ่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นหัวใจเขียวครับ
อยากจะบอกอะไรกับเหล่านางฟ้าบ้างคะ
ขอบคุณทุกคนมาก ๆจริง
อืม
ๆ ที่สนับสนุนทุกการเดินทางของเรา เราไลฟ์อยู่เขาก็มาให้กำลังใจเรา
อืม
เรามาประกวดเขาก็มาติดตามเรามาให้กำลังใจเรามาติดตามเวที มาดูทุกไลฟ์ทุกกิจกรรมเลย มันเป็นพลังดีๆ
ค่ะ
ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรามีกำลังในการสู้ในครั้งนี้ครับผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ
อืม นี่นะคะติดตามคุณป๊อปได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ติดตามป๊อปได้ที่ณตอนนี้ก็คือตามเพจของ
เดี๋ยว
MI Thailand เลยครับผม
เร
อ่า
เพราะว่าพักไลฟ์ก่อนใน TikTok ตอนนี้มาประกวดก่อน
าจะเอายังไงดี เราหันหน้าทางนี้หรือหันหน้าทางนู้น
นะคะ
สู้
เอา
ก็
ตรงนี้ก่อนให้ฝากติดตามทุกกิจกรรม
ไงดี เอาหันหน้าไปทางนู้นหรือจะหันหน้า
ก็บางแคมเปญเดี๋ยว
เพราะเดี๋ยว
ถ้าหันหน้าไปทางนู้นกล้อง
คงได้ไลฟ์ในเพจของตัวเอง
ต้องไปอยู่ทางนู้น
ใช่ครับ เดี๋ยวจะมีขายของแล้วก็ต้องมีโหวตอาจจะต้องให้นางฟ้าช่วย
หันหน้าทางนู้นกล้องจะได้ไปอยู่ทางนู้นโอเค
support กันสักรอบหนึ่งครับผม่
นี กราบขอบพระคุณค่ะ
กล่าวขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ